Motor Expo นี้ออกรถมั่นใจเช็ควงเงินก่อน หรือพร้อมออกเลยกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล และตอนนี้ครับเราอยู่ที่บูธ NEX POINT นะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์รถไฟฟ้าที่เป็นเชิงพาณิชย์ แต่น่าสนใจอีกหนึ่งคัน คือรถรุ่นไหน เดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้บริหารของ NEX POINT กันครับ พี่หมีครับ รอเราอยู่นี่แล้วครับ พี่หมีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้ยครับ
ขออนุญาตรบกวนพี่หนึ่งรอบนะครับ
ได้ยินดีครับ ได้เลยครับ ยินดี ครับ
NEX Point วันนี้ ความพร้อมเป็นอย่างไรแล้วเราเตรียม product อะไรบ้างครับ
ก็ปัจจุบันเองเนี่ยตัว NEX POINT เองเนี่ยผมว่าเราเริ่มปรับพื้นฐานใหม่นะครับในเรื่องของการวาง
ครับพี่
position ของเราคือรถเชิงพาณิชย์ที่เป็น EV ไฟฟ้าใช่นะครับ
ไฟฟ้า ครับพี่
แล้วก็ในงานนี้เองเนี่ยเราก็มี Product Line up เราเพิ่มขึ้นมา
ครับพี่
นะครับไม่ว่าจะเป็นรถหัวลากแทรกเตอร์ 423 นะครับ
423นะ
แล้วก็รวมถึงตัวใหม่ที่เรามาเปิดตัวในงานก็คือ
ฮะ
NEX VANTASTIC
ที่เต้ยไปครั้งที่แล้วเต้ยเจอกระบะเต้ยเจอบัสเต้ยเจอ
นะครับ กระบะ บัสใช่
truck
truck ใช่
แต่เต้ยไม่เจอตัวนี้
ใช่ ตัวนี้เพิ่งมาเปิดตัวในงานนี้ครับ
เอาละครับอันนี้เป็นรถตู้ทึบ
ครับผม เป็นรถตู้ทึบ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า เพื่อมารองรับโลจิสติก
เราจะ ในเมือง
ในเมืองไทยใช่
อ๋อเรทระยะทางยังไงครับพี่ตัวนี้
ระยะทางตัวนี้เคลมไว้ที่ 333
อ๋อ NEDC
นะครับ NEDC ใช่
ก็วิ่งจริงก็ประมาณ 300ประมาณ 300นะ
300 ประมาณนี้ใช่
ดูหน้าตาขออนุญาตดูหน้าตาหน่อยครับท่านผู้ชมครับมาดูหน้าตาเจ้าตัวนี้กันอันนี้เราเริ่มทำตลาดยังครับพี่หวี
ครับยินครับ เริ่มทำตลาดในงานนี้แหละครับ
อ๋อนี่เปิดจองเลยถ้าใครมาที่งานนี้มหกรรมยานยนต์นี้
ครับ เปิดจองเลย จองได้เลยได้เลยรับรถปีหน้า
มาจองได้เลย ถ้าถูกตาถูกชะตา
ครับผม
อ๋อรับส่งมอบรถเมื่อไหร่ครับ
ปีหน้าครับ
ปีหน้าไตรมาสแรก
ครับผมไตรมาสแรก
อ๋อโอเคเฮ้ยไฟเฟยก็ไม่ได้แย่นะเอ้ยดูสไตล์ดูดีไซน์ดีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่แย่เว้ยเฮ้ยคือมันไม่ได้หน้าเหมือนรถตู้ทั่วๆไปเพราะไฟหน้าจะเป็นตัวเรียวยาวอย่างนี้นะครับโอเคเลยเฮ้ยไม่แย่แต่นี่ยังเป็นพวงซ้าย
เป็นพวงซ้ายต้นแบบ แต่รถที่เป็น production จริงจะเป็นพวงมาลัยขวาใช่เหมือนกันทุกอย่าง
ต้นแบบอยู่แต่เหมือนกัน ทุกประการนะครับออปชั่นฟังก์ชันเหมือนกัน
ใช่ เหมือนกัน
จุดเด่นของเจ้ารถตู้ทึบคือในด้านหลังนะครับเดี๋ยวไปดูกันอันนี้นี่ไซส์เขาเปิดสองข้างไหมพี่หรือเปิดด้านเดียว
เปิดด้านเดียวครับ ถ้าเป็นพวงมาลัยขวาก็จะเปิดด้านนี้นะครับ
อ๋อ
ตอนนี้พอดีพวงมาลัยซ้ายจะเปิดด้านนู้นครับ
โอเค เราจะเปิดด้านนู้นเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่หมีพาไปดูหน่อยแหมเราก็คุ้นเคยว่าเป็นพวงขวา
ครับ
นะครับนี่เรียกว่า VANTASTIC นะครับ โอ้โหใหญ่นะ
ครับพื้นที่ปริมาตรก็ถ้านับเป็นคิวได้8คิว
8 คิว
ครับก็เราวางพาเลทได้3ตอนเลย
โอ้ อุ้ยยาวนะ
ใช่ครับเพราะพาเลทนี่เป็นไซส์มาตรฐานของที่ใช้อยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วใช่ใช่ครับ
ครับ ของที่ใช้ขนส่งอยู่แล้ว 8 คิว
8คิว
โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วนี่น้ำหนักโหลดบรรทุกเท่าไหร่ครับพี่
3,200 กิโล
ก็คือ3 ตันแน่ๆแทนกระบะได้เลยสบายๆ
ใช่3ตันแน่ๆได้เลยครับ 3,000 3 ตัน2
ฟูโหลด3 ตันนะครับแล้วก็ระยะทาง300 กิโลโอ้โห
303 333 กิโลอ่ะฮะ
อันนี้ใช้แทนกระบะได้เลยผมว่าคล่องตัวกว่ากระบะด้วยเพราะหน้าสั้น
ได้เลยครับ ครับ ใช่
เข้าออกตรอกซอกซอยง่าย
ครับแล้วอันนี้จุดสังเกตจะเห็นว่าหลังคาเราเนี่ย
ครับพี่
1เมตร96สามารถเข้าพื้นที่ห้างจอดรถได้เลยใช่
เข้าห้างได้สบายเลยเข้าที่จอดรถได้เลย
ใช่
อุ้ยอันนี้วิ่งระหว่างเมืองก็ได้
วิ่งระหว่างมันก็ได้
ชาร์จไฟเป็นไงพี่ตัวหัวชาร์จอันนี้
ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจาก 20% ไปถึง 80% เนี่ย
ครับ
เราใช้เวลาเพียง 18 นาทีนะครับเพราะว่าความไวของแบตเตอรี่ในการชาร์จอยู่ที่ 2C
อ๋อโอเคโอเคไม่แย่นะ
ครับ ไม่แย่ครับ
ไม่แย่เลยไม่แย่เลยโอ้แล้วเมื่อกี้ผมแอบเห็นนี่มีกล้องด้วยกล้อง 360องศาเลยนะเนี่ยถ้าแบบนี้
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ถ้ามีกล้อง
มีกล้องรอบคัน
ข้างแบบนี้กล้องหลังต้องมาด้วย
ครับ
โหยางเยิงก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังนิดนึงดูด้านท้ายความสะดวกของรถในกลุ่มนี้ก็คือการเปิดฝาท้ายด้วยเป็นเปิดแบบตู้กับข้าว
ก็ถ้าเรียกง่ายๆคือ swing tailgate มันก็จะเปิดได้ 90 องศา
ครับพี่
นะครับแล้วก็รวมไปถึง 270 องศา
โอ้แล้วแต่ความกว้างของพื้นที่เรา
อ่าฮะ ใช่ ครับ
นะครับ เฮ้ยโอเคนี่ล็อกได้ด้วยนะครับถ้าล็อกไว้ที่90ก็ได้นะครับหรือว่าปล่อยออกไปเลย
ใช่ครับ อันถ้าล็อก 90 จะอยู่ตำแหน่งนี้
อ๋อ
แล้วก็เปิดสุดไป 270
เจ๋งเว้ยเฮ้ย เจ๋งเว้ยเฮ้ยนี่คือ จุดเด่นของเขา
พื้นที่ภายในก็จะมีจุดยึดไว้ให้ทั้งหมด 8 จุด
8 จุดเนี่ยพี่นั่งนี่เลยเรานั่งคุยกันตรงนี้หน่อย
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยครับพี่กลุ่มเป้าหมายของเราแน่นอนว่าจะต้องเป็นขนส่งต้องเน้นในเมืองไหม
ก็จริงๆเนี่ยผมว่าเป็นรถ ที่ใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับ
ครับพี่
last mile นะครับเพราะว่าอย่างเช่นธุรกิจหลายๆประเภทเนี่ยผมว่าอย่างเช่นธุรกิจโรงแรมก็สามารถใช้ได้
อือฮึ ใช้ได้ใช้ได้อะฮะ
ขนส่งพวก
ขนกระเป๋านี่ยังได้เลยนี่ขนกระเป๋ายังได้เลยอะฮะ
laundry อะไรพวกนี้ใช่ถูกต้อง ครับ หรือว่าแม้แต่พวกขนส่งสินค้าอะไรพวกนี้ฮะ
โอ้ พวกแฟลตพวกอะไรอย่างนี้ก็มาใช้พวกนี้ได้
ใช่ได้หมดใช่เพราะว่าตัวพื้นที่ของประตูข้างเองเนี่ย
ครับพี่
ตัวโฟล์คลิฟต์สามารถยกเข้ามาได้เลย
เสียบเข้าไปได้เลยอ๋อ
ใช่ เพราะว่าตัวความสูงของพื้นรถเนี่ยมันไม่ได้สูงเขาดีไซน์มาเพื่อให้ตัวโฟล์คลิฟต์สอดเข้ามาได้
ครับ อ่าฮะ เสียบเข้าไปได้เลยอ๋อแล้วเป้าหมายของเรายอดขายของเราเราวางไว้ครับปีหน้า
ใช่ ปีหน้าเนี่ยจริงๆตัวนี้เราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 1,000 คัน
1,000 คันโอเค
1,000 คันครับก็พูดง่ายๆเรามาเปิดตลาดด้วยโมเดลนี้
ฮะ
สำหรับปีหน้านะครับ
อ๋อฮะ
เป็นแผนของ NEX ด้วย
ราคาค่าตัวเป็นไงพี่
ราคาค่าตัวเนี่ยเราตั้งไว้ที่ 1,059,000
1,050,000อ๋อก็โอเค 1,059,000สำหรับโลจิสติก
ครับ ครับ โลจิสติก
ในเมืองแบบนี้
ใช่
นะครับน่าสนใจครับเพราะว่าพอ ใช้พลังงานที่เป็นไฟฟ้ามัน save ค่าขนส่งได้เยอะ
ครับ ถูกต้อง
แล้วชาร์จ AC ก็ได้ DC ก็ได้
ใช่
ก็ความคล่องตัวก็มีเยอะขึ้น
ถูกต้อง
อย่างที่พี่หมีบอกนะครับถ้าเป็น 2C 20-80% ของแบตเตอรี่นะครับเวลา 20 นาทีเท่านั้น
18นาที
โอ้โหนี่ผมยอด 20 ว่าเร็วแล้วนะ 18 นาทีอันเนี้ยมันทำให้รถสามารถที่จะใช้งานได้ถี่มากขึ้น
18 นาที ถูกต้อง
มี traffic ที่ดีมากขึ้นรถกลุ่มนี้ล้อต้องหมุนถึงจะทำเงินนะครับและนี่ไม่ได้แค่กลุ่มธุรกิจขนส่งด้วยผมว่าส่วนตัวก็ทำได้
ใช่ ถูกต้องครับ ทำได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเห็นธุรกิจที่ขนส่งเยอะนะครับที่เป็นกระบะด้วยซ้ำ
ครับ
มาเป็นตัวนี้ก็สะดวก
ใช่
โอ้ยนี่กลุ่มนี้ใหญ่นะพี่
คือพอเป็นกระบะเนี่ยบางครั้งเนี่ยในเรื่องของความสูงของหลังคาเนี่ยมันมีผลในเรื่องของเวลาไปเข้าออกหรือว่า
เข้าออก ครับ
ไปโหลดของในห้างพื้นที่ห้าง
ครับพี่ ตรงจุดนี้แล้วตอนนี้เนี่ยศูนย์บริการเราเป็นยังไงครับแล้วก็ในเรื่องของการดูแลลูกค้า
ปัจจุบันเองเนี่ยเรามี network ที่เป็น dealer เราอยู่เนี่ยทั่วประเทศอยู่ที่11สาขา
11
11สาขานะครับรวมไปถึงเราจะมี
โอเค
Approved Service Center ที่เราทำความร่วมมือกับทางหยงหมิง
อือฮึ
หยงหมิงก็จะเป็นรูปแบบของการให้ service รถที่เป็นขนส่งเป็นหลัก
อืม อ๋อเหรอครับเราไปมี
นะครับ
partner เราไปจับกับ
มี partner จับมือเขาก็รวมกันเบ็ดเสร็จก็จะอยู่ประมาณ
ยงมิง
18-19 สาขาครับผม
เยอะนะ ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ก็ครอบคลุมได้นะ
ครอบคลุมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในรูปแบบของการให้บริการหลังการขายปัจจุบันเราเองเนี่ยอย่างถ้าเป็นในกลุ่มลูกค้าที่เป็นหัวลากนะครับที่เป็น fleet ใหญ่อยู่เนี่ยเราจะมีการจัดทำ Service Week
อ๋อ
ไปหาลูกค้าถึงไซต์งานเลยโดยที่ลูกค้าไม่ต้อง
มีแบบ Satellite Service อ๋อ
ใช่ไม่ต้องนำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการเรา
ครับ
เราจะส่งหน่วยงานเราไปหาลูกค้าถึงที่
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริการของเรา
เป็นหนึ่งบริการของเราใช่
ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
ถูกต้อง ครับ
อะไหล่มีปัญหามาตัวนี้ประกอบบ้านเราไหมหรือว่านำเข้า
ตัวนี้เป็นนำเข้าครับ
นำเข้า
นำเข้า
แล้วอะไหล่อะพี่ถ้าเป็นห่วงอะอย่างที่พี่บอก
อะไหล่ตัวนี้เราได้ support จากทางต่างประเทศอยู่แล้วเขายินดีที่
อ๋อ
support เรื่องไม่ว่าจะเป็นการรับประกันนะครับ
รับประกันเท่าไหร่ครับ
รับประกันตัวรถ3ปี 100,000 โลนะครับรวมไปถึงแบตเตอรี่5ปี 200,000 โลมอเตอร์แบตเตอรี่มอเตอร์5ปี
ก็โอเค
200,000 โลครับ
ไม่แย่
ไม่แย่ไม่แย่
นะครับและในเรื่องของแผนการตลาดในภาพรวมของ NEX Point เองวันนี้เนี่ย ถ้าจะพูดถึง NEX Point
ครับ
จุดแข็งเราคืออะไรที่เราอยากจะบอกลูกค้าเพราะตอนนี้เราบุกมาทาง EV พาณิชย์
ครับ
นะครับกระบะรถบัสรถลากหัวลากแล้วก็มารวมตัวนี้ด้วยตัวนี้เซอร์ไพรส์นะเพิ่งเจอนะครับ
ครับ ครับ ก็จริงๆในภาพรวมของตลาดบ้านเราเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าผมกล้าพูดได้ว่าเราเป็นผู้นำในด้านของรถไฟฟ้าเชิงพาณิชย์เพราะว่า
ครับพี่
NEX เองเนี่ยเรามี Ecosystem ที่ครบองค์ประกอบ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นโรงประกอบนะครับ
อ่าฮะ
เรามีโรงงานแบตเตอรี่
ครับพี่
อยู่ในกลุ่มของบริษัทนะครับเรามีตัวแทนจำหน่าย
ครับ ครับ
นะครับเรามีสถานีชาร์จที่เป็น network เรา
ใช่ อันนี้แหละอันนี้แหละ
อันนี้นะครับ
ต้องยอมรับนะครับว่าที่พี่หมีพูดมาสักครู่ขออนุญาตขัดนิดหนึ่งในเรื่องของสถานีชาร์จเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งหัวใจนะครับเพราะว่ารถใหญ่อย่างพวกรถหัวลากนะครับรถบัส
แล้วก็ ครับ ครับ
สถานีชาร์จหัวจ่ายพวกนี้สำคัญมาก
ถูกต้อง
ต้องอยู่ในระบบ
ระบบใช่เพราะปัจจุบันเองเนี่ยใน
นะครับ
network เราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับที่ใน
ใน fleet ครับพี่
fleet ที่เราจำหน่ายไปเนี่ยเราจะมีสถานีชาร์จขนาดใหญ่อยู่ประจำแต่ละจุดของอู่
ครับพี่ แต่ละสถานีเนาะที่เขาเรียกนะ
แต่สถานีใช่ใช่รวมไปถึงใน fleet ของรถที่เป็นหัวลากเองเนี่ยเราก็จะไปตั้งสถานีชาร์จให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่เลย
หัวชาร์จให้ แต่นี่หมายความว่าการซื้อการขายก็ต้องมาเจรจากันว่า
เจรจากัน
ไปทั้งแพ็คเลยไหมหรือว่าจะซื้อแค่รถเปล่าอะไรก็ว่าไป
ถูกต้อง คือปัจจุบันเนี่ยเราไปทั้งแพ็คอยู่แล้ว
อ๋อเราขายเป็นทั้งระบบ
เราไปทั้งแพ็คใช่แต่ว่าในแพ็คนึงเนี่ยเราจะคำนวณว่าสมมติว่าถ้าเป็นอย่างหัวลาก6คันเนี่ยเราจะมีตู้ชาร์จ360กิโลวัตต์ให้1ตู้ที่เป็น
ครับ
Ultra Fast Charge อ่า
โอเค
ครับ
ก็คืออยู่ในก้อนนี้เลยใช่ไหมครับ
ในก้อนนี้แล้วก็ทีนี้บาง route เนี่ยซึ่งอาจจะเป็นระยะทางยาวขึ้น
ครับ
อันเนี้ยผู้ประกอบการกับเราต้องมาวางเส้นทางกับเราแล้วเราก็จะบริหารจัดการในเรื่องของการตั้งสถานีชาร์จใช่
อืม มีเป็นจุดๆเป็นจุดๆมันยังเป็นข้อจำกัดไหมว่าอย่างรถหัวลากอย่างเงี้ยครับเดิมเนี่ยแค่จุด
ถูกต้อง
A ไปจุด B แต่ในวันนี้เทคโนโลยีมันพัฒนามากขึ้นแบตเตอรี่มันดีมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
มันจะขยายออกไปได้ยาวหรือว่าเทรนด์ของ รถ
ค
หัวลากแบบนี้คืรับ
อผมว่าปัจจุบันเองเนี่ยเราเริ่มต้นจากจุดหนึ่งจากจุด A ไป B ก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มีผู้ประกอบการหลายๆรายเนี่ยเข้ามานั่งคุยกับเราแล้วในเรื่องของการวางตำแหน่งแล้วว่าจากจุด
อืม
A ไปจุด B จุด C
ขยายแล้ว
ขยายเริ่มจาก
extended range <laughs>
ใช่คือเริ่มที่จะ มองรูทที่ใหญ่ขึ้นใช่เพียงแค่ว่ามีการวางแผนในการจุดชาร์จแค่นั้นเอง
ระยะที่มันยาวขึ้นแปลว่าเขา แปลว่าพวกนี้ใช้สั้นมาแล้ว
ใช่
รู้แล้วว่าคุ้ม
รู้แล้วว่าคุ้มค่า
ไกลแล้ว
ใช่
ไปได้ไกลแล้วโอ
ถูกต้องเพราะอย่างก้รณีรถหัวลากเองเนี่ยเวลาเราไปจอดรอในท่าเนี่ยมันสามารถสตาร์ทได้สตาร์ทได้
ครับพี่ ชาร์จได้ อ๋อชาร์จรอได้เพราะเปิดแอร์
รอได้ ใช่
คุณภาพชีวิตของผู้ขับดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นถูกต้อง
โอ้แล้วผู้ที่จอดเป็น
หลายชั่วโมง
ครึ่งวันนะพี่ที่จอดรอกันนะอ๋อคุณภาพชีวิตเขาก็พักผ่อนได้
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
จะขยับจะอะไรก็พักผ่อนได้เออนี่ดีเป็นจุดเด่น
ขยับได้ถูกต้อง ผมว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของผู้ขับขี่ด้วยไม่เครียด
ไม่เพลีย ไม่ล้าไม่เครียด
ถูกต้อง ครับ
อ๋อเพราะว่าผมเคยพูดเสมอกับคุณภาพชีวิตของผู้ขับ
ครับ
พี่ๆรถใหญ่
ถูกต้อง
ยิ่งเขามีความรู้สึกที่ดีเขาไม่เมื่อยไม่ล้าเนี่ยมันก็ส่งผลกับโอ้โหมูลค่าของ
ใช่ ถูกต้อง
ในรถนี่เป็นล้านๆนะ
ถูกต้องครับ
ดังนั้นเนี่ยต้องดูแลกันให้ดี
ใช่ครับ
อ๋อแล้วในส่วนกระบะเรายังผมอันนี้อย่าว่ากันเพราะว่ายังเห็นว่ายังเติบโตได้ไม่ดีมากนักในความเป็นกระบะ
ครับ ถูกต้องครับ
EV แล้ววันนี้เนี่ย
อ่า
คู่แข่งมาเพื่อนๆเริ่มมาแล้วไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์จีน
ครับ อะฮะ
ที่เขามาอยู่ด้วย
ครับ
เรามองตลาดนี้ยังไงแล้วทำไมเราถึงกระโดดเข้ามาครับ
คือจริงๆตลาดกระบะเองเนี่ยผมว่ามันก็อย่างที่บอกครับว่ายังเป็นแบรนด์เจ้าตลาดอยู่เป็นหลักนะครับแล้วก็ด้วยของราคาเองเนี่ยมันยังอาจจะมีจุดต่างกัน
ครับพี่
ในเรื่องของ gap นะครับ
แต่กระบะเราก็ไม่แพงนะกระบะ EV เราก็ 7-8 แสนในตัวหัวเดียว
ใช่ครับ คือตัวกระบะเนี่ยเราคิดว่าผมอะ ไปกลุ่มลูกค้าที่เขามองว่ามันเป็น
ธุรกิจ
ตัวเลือกธุรกิจที่ต้องใช้จริงๆ
อืม อ
ซึ่งจะเป็นบริษัทต่างชาติเสียมากกว่า
ืม อ๋อเหรอครับ
ใช่เพราะอย่างปัจจุบันเองเนี่ยตัวกระบะเนี่ย
อ๋ อ
เราขายให้กับบริษัทที่เป็น ต่างชาติ
อ๋อเป็น fleet ให้กับพวกนั้นอ๋อก็ถือ
ที่เป็น fleet ใช่ใช่ คือบริษัทพวกนี้เขาจะ concern เรื่องของพวกคาร์บอนเครดิตอะไรพวกนี้ด้วยอ่าฮะเป็นหลัก
อ่า ฮะอ๋อเขาก็เลยใช้แล้วต้นทุนราคาเราก็พอจะแข่งขันได้
ใช่ พอจะสู้ได้ใช่ครับ
เทรนด์เติบโตของกระบะ
คือเทรนด์เติบโตอาจจะยังไม่สูงมากนะครับเพียงแต่ว่าเรามองว่ากลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเรามากกว่า
ถ้ากระบะนี่เรานำเข้าหรือประกอบครับพี่
นำเข้ามาเหมือนกัน ครับ
อ๋อแปลว่าประกอบเรามีอะไรบ้างครับ
ประกอบหลักๆปัจจุบันนะครับเราจะแบ่งเป็น2 segment
ครับพี่
segment หนึ่งคือกลุ่มหัวลาก
อ๋อตัวใหญ่เลยนะ
รถบรรทุกที่เป็นหลักตัวใหญ่เลยนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่เป็นรถบัส
โอ้ก็รถใหญ่หมดเลย
รถบัสใช่รถบัสก็จะประกอบไปด้วย 7.3 เมตร
อันนั้นคือความยาวครับผม
7.6 8 เมตร 11 เมตร 12 เมตร
อ๋อนั่นเราประกอบ
ประกอบ
แล้วมีแนวโน้มไหมครับพี่ว่าจะขยายการประกอบเข้ามาสู่รถเพื่อการพาณิชย์ตัวเล็กแบบนี้
มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าใน ประสิทธิภาพของ capacity ในการประกอบของโรงงานเราเองเนี่ยยังไปได้อยู่
โรงงานประกอบเราอยู่จังหวัดอะไรครับพี่
อยู่ตรงฉะเชิงเทรา ที่บ้านโพ
ฉะเชิงเทรา capacity เป็นไงฮะ
กำลังการผลิตเราจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ 9,000 คัน 9,000 คันต่อปี
9,000 คัน รวมใช่ไหมฮะ
รวม
ตอนนี้อยู่สักประมาณ
ตอนนี้เฉลี่ยก่อนหน้านี้ที่เราเคยประกอบตัวรถเมล์ที่เราส่งให้กับบริษัทเอกชนน่ะประมาณปีหนึ่งประมาณ
ครับพี่ครับพี่อ่าฮะ
2,500 คัน
อ๋อยังเหลือที่จะประกอบรถกลุ่มนี้อยู่ถ้าตลาดให้การตอบรับอ๋อนี่ก็เป็นเทรนด์ที่ดีเพราะว่าแบตเตอรี่เราก็มีโรงงานของเราที่เป็นในเครือเราใช่ป่ะแล้วปีหน้า
ยังเหลืออยู่ใช่ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกต้อง ในเครือเรา
ตั้งเป้าขายไว้อย่างไรตั้งเป้ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายอย่างไรครับพี่
หลักๆเราเนี่ยเราก็แยกเป็นกลุ่มที่เป็นหัวลากใช่ไหมฮะแล้วก็กลุ่มที่เป็นเนี่ยรถโลจิสติกที่เป็นรถตู้เนี่ยตัวเลขรวมเนี่ยอย่างรถบัสเองพวกเนี้ยเรารวมไว้ตอนนี้ที่เราคาดการไว้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่ 2,500 คัน
อุ้ยไม่น้อย
ครับไม่น้อยไม่น้อย
อืม
ก็ต้องแนะนำ
ต้องสู้
ต้องสู้ต้องสู้
ต้องสู้ไปแล้วตอนนี้ยังเปิดรับ dealer อยู่ไหมฮะพี่
ก็จริงๆ dealer ตอนนี้ยังเปิดรับอยู่ครับเพียงแต่ว่าเราจะดูความเหมาะสมว่า
ครับ
ในแต่ละ dealer เนี่ย ในพื้นที่นั้นเนี่ย ตลาด ของรถตัวไหนเป็น product ที่เขาสามารถจะไปเดินต่อได้ เพราะอย่างบางถ้าเป็นบาง dealer ที่อยู่ในพื้นที่ที่แบบไม่ได้ใช้หัวลากเงี้ยแล้วเราไปให้เขาเป็น dealer ขายหัวลากเนี่ยมันก็คงไม่ใช่
มันก็ไม่ถูก
ถูกต้อง
อ๋อก็ต้องแปลว่าอย่างรถเล็กก็จะมี dealer รถเล็ก
ก็คือเราจะดูความเหมาะสมความเหมาะสมของพื้นที่อย่างเช่น
หรือดูความเหมาะสมถ้าทำได้
พื้นที่นี้เหมาะสำหรับรถตู้กับรถบัสโอเคก็ นั่นไป
ไป
ใช่
อ๋อโหก็ยังมีพอจะมี potential ที่จะ
potential อยู่ที่จะขยายเดินได้
เดินได้ การแข่งขันดูเดือดไหมครับพี่
การแข่งขันน่ะผมว่า segment นี้มันยังมีคู่แข่งไม่มากพอเพราะว่าเนื่องจากว่า
อืม
คู่แข่งเจ้าอื่นเนี่ยยังเป็นรถนำเข้า
อ่า
นะครับแต่ของเราเนี่ยอย่าง
อ่าฮะ
product ที่เป็นหัวลากเองเนี่ยเราประกอบและผลิตในประเทศอยู่แล้วอันนี้มันเป็นข้อได้เปรียบที่เราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการหลังการขายเรื่องของ
ครับ
spare part ที่เรามีอยู่แล้วใช่
อะไร แล้วก็ราคา
ราคาถูกต้อง
ที่ทำได้สมเหตุสมผลมากขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้ยอย่างนี้ก็
คือปัจจุบันเนี่ยราคาเราเนี่ยมันใกล้เคียงกับรถที่เป็นดีเซล
ครับพี่
Euro 5 มากขึ้น
เดิมแก๊ปมันเยอะ
gap มันเยอะใช่
ตอนนี้เข้ามาละขยับเข้ามา
เราปรับฐานราคาใหม่ให้มันอยู่ใกล้เคียงกัน
แล้วของเราเนี่ยความร่วมมืออย่างของเรามีความร่วมมือกับบริษัทที่จีนกับใครไหมครับพี่เทคโนโลยีโนว์ฮาวอะไรพวกนี้ครับ
ก็จริงๆ จริงๆเราก็มีโนว์ฮาวกับ
partner
partner กับทางจีนอยู่แล้วครับ
ใกล้ชิดไหม
ใกล้ชิดครับใกล้ชิด
ก็แปลว่าไม่ต้องห่วงในเรื่องของอะไรในเรื่องส่วนอะไรพวกนี้เลยนะไม่มีปัญหา
ไม่ต้องห่วง ใช่เรื่องการ support อะไรทุกอย่างไม่ต้องห่วงถูกต้อง
ถือว่าเรายังรับผิดชอบและดูแลลูกค้าได้อย่างสบายใจ
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวอยากให้พี่หมีพาดูตัวกระบะตัวนี้หน่อย
ได้เลยครับเชิญครับ
นะครับว่าเจ้ากระบะตัวนี้เนี่ย จุดเด่นของเขาผมเห็นว่ามันเป็นกระบะยกสูงนะ
ครับ
ตัวนี้ยกสูงแบบนี้อันนี้ก็เน้นบรรทุกเหมือนกัน
เน้นบรรทุกเป็นหลัก
ตัวนี้เป็นหัวเดี่ยว
หัวเดี่ยวครับ
ทำไมต้องยกสูงด้วยอ่ะ
บ้านเราเนี่ยผมว่าปัญหาน้ำท่วม
เอาหรออ๋อผมนึกว่าเอาหล่อ
น้ำท่วมเป็นหลัก
อ๋อโอเค
นะครับแล้วก็รวมไปถึงอย่างตัวนี้เวลาเราโหลดสินค้าลงมาเนี่ย
ครับ ครับ มันก็จะ
มันก็จะลงมาอีกนะครับ
อ๋อโอเค
เผื่อน้ำหนักบรรทุกไว้ด้วยส่วนหนึ่ง
อย่างเนี้ยครับ
ครับ
กลุ่มเป้าหมาย อยู่ต่างจังหวัดหรือกรุงเทพพี่
จริงๆตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าปัจจุบันเองเนี่ยเป็นบริษัทโลจิสติกส์ที่อยู่ในกรุงเทพ
อ๋อเป็นกลุ่มธุรกิจหรือว่าเป็น individual แบบอย่างเต้ยมาซื้อไปทำธุรกิจนี้มีไหม
เป็นกลุ่มธุรกิจเป็นกลุ่มธุรกิจ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มธุรกิจอยู่
ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่เราก็หวังกับกลุ่มที่เป็น individual ด้วย
Individual ก็หวังอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการทำความเข้าใจในเรื่องของการใช้งานหรือว่า
อ๋อ
รูปแบบนิดนึงอ่าฮะครับ
รูปแบบ แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสกลุ่มนี้ใช่ไหมครับเดินมาคุยกันได้เดินมาคุยมาปรึกษาดีกว่าเพราะว่ามาปรึกษาว่าธุรกิจของคุณเหมาะกับแบบไหน
ไม่ได้ปิดโอกาสใช่ ได้ได้ ถูกต้องถูกต้อง ใช่
แปลว่าพี่พร้อม support
พร้อม support ครับ
เราพาไปดูในครั้งที่แล้วแล้วนะครับว่าภายในของรถคันนี้เนี่ยเน้นใช้งาน
ถูกต้อง
นะครับไม่ได้เน้นไฮเทคไฮโซอะไรมากมายแต่เน้นทนทานเน้นใช้งานเพื่อให้ต้นทุนทุกอย่างเนี่ยคุ้มค่าที่สุด
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ในการทำธุรกิจ NEX Point เองตั้งตัวเองไว้ว่าเป็นใครครับพี่
เราตั้งตัวเองก็เป็นบริษัทที่เป็นผู้นำด้านเรื่องของ Commercial ด้าน EV ดีกว่า
ชัดเจนเลยนะเดินทางนี้เลย
ชัดเจนชัดเจน position เราชัดเจนครับ
อนาคตยังไปได้แน่นอน
ไปได้แน่นอน
เพียงแต่วันนี้มันเป็นก้าวแรกมันเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับธุรกิจ
ก้าวแรกถูกต้อง ใช่ ธุรกิจ
ว่าเปิดใจกับ EV หน่อยในเชิงพาณิชย์ว่าจะสามารถควบคุมต้นทุนได้มากน้อยแค่ไหนจะลดต้นทุนในการบริหารงานได้อย่างไร
ใช่ครับ พาณิชย์ ถูกต้องครับ
แต่เจ้าตัวนี้ ถ้าเทียบกับดีเซลความทนทานของ EV สู้ได้ไหมหลายคนมองว่าโอเคถึงแม้ว่าชาร์จถูกค่าไฟถูกความทนทานของตัวนี้เมื่อเทียบกับดีเซล
ครับ ความทนทานของรถ EV เนี่ยผมว่าถ้าเราดูจากดีไซน์เนี่ย
ครับพี่
ดีไซน์เนี่ยที่เราดีไซน์ออกมาเนี่ยมันรองรับการบรรทุกหนักอยู่แล้ว นะครับ
เราออกแบบ
เราออกแบบมาถูกต้องถูกต้อง
ให้ตรงความต้องการอยู่แล้ว แล้วความเป็น EV เองแบตเตอรี่มอเตอร์ถ้าใช้ในเชิงพาณิชย์
ครับ
เต้ยขับมาในเชิงที่เป็นส่วนบุคคลแต่ถ้าเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยการที่วิ่ง full load บ่อยๆ ทนพอกันไหม
ผมว่าทนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ารถตัวนี้มันมีวิ่งอยู่ในท้องตลาดที่ mileage หลักแสนไปแล้วเนี่ยใช่ซึ่งมันก็ยังไม่ได้มี defect อะไรถูกต้องครับ
เหรอ ก็ไม่มีปัญหาอะไร อ๋อก็คือถ้าใช้งานบำรุงรักษาตามเวลาตามกติกาไม่ใช้งานผิดประเภท
กติกาใช่ ครับ
เช่นเดียวกับดีเซล
ถูกต้อง
ไปได้เหมือนกัน
ไปได้เหมือนกัน
ลงทุนตอนแรกอาจจะแพงกว่าหน่อยแต่ระยะยาวถ้าคุณคำนวณไปแล้วมันถูกกว่า
ใช่ ใช่ครับ
คุ้มกว่า
ถูกต้อง
การดูแลรักษาผมว่าง่ายกว่าด้วย
ง่ายกว่าครับ
ไม่มีลูกจุกจิก
ใช่
ไม่มีรายละเอียดมากมายนักโหเนี่ยครับท่านผู้ชมครับกับ
ใช่
NEX Point ที่บอกแล้วว่าขอที่จะยืนขึ้นมาในความเป็นผู้นำของรถพาณิชย์ที่เป็นไฟฟ้าเลยนะ รถพาณิชย์ที่เป็นไฟฟ้ามันก็คืออนาคตเส้นทางหนึ่ง ไม่ได้บอกว่านี่ดีที่สุด แต่นี่เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนแน่ๆ และถ้าใครมีปัญหาเดินเข้ามาปรึกษาได้ที่ Next Point ได้เลยเข้ามา
ได้เลยครับเรายินดีให้คำปรึกษา
นี่เลยครับ อยากได้ยินคำนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Product ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริการหลังการขายด้วย มาถามมาไถ่กันให้เคลียร์ว่า
หรือแม้แต่การวางเส้นทางในการใช้งานว่าจากจุดนี้ไปจุดนี้จะต้องวางแผนกันยังไงเนี่ยผมว่าเรามีทีมปรึกษาอยู่
อ้อ พร้อม เนี่ยแหละครับอย่ามองแค่โครงสร้างพื้นฐานบ้านเราพื้นๆว่าเฮ้ยจากนี้ไปนี่มันไม่มีสถานีชาร์จ
ครับ ถูกต้อง
ไม่ใช่ ถ้าเราจะทำธุรกิจมาคุย เพราะทาง NEX Point เองดูเป็นระบบ
ระบบ
ทำให้เป็นระบบสร้างได้ทำให้ได้เพื่อให้ธุรกิจของคุณเพื่อให้การดำเนินงานของคุณเนี่ยคุ้มค่าที่สุด
ครับเพราะว่าในกลุ่มบริษัทเราเองเนี่ยเป็นกลุ่มบริษัทที่มีสถานีชาร์จขนาดใหญ่เนี่ย
เยอะมาก
เยอะนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ทำสถานีชาร์จขนาดใหญ่ผมว่าประสบการณ์เนี่ยเต็มเปี่ยมอันนี้ดีกว่าผมกล้าพูด
ตรงจุดนี้ครับและประสบการณ์ของพี่หมีเองไม่ได้น้อยนะ
ครับ
อยู่ในวงการนี้เรารู้จักกันมานานนะครับ
ขอบคุณครับ
เราเห็นการทำงานของ NEX Point เอง ชื่อ NEX Point อาจจะใหม่
ครับ
แต่ประสบการณ์แต่แนวความคิดและการทำงานไม่ได้ใหม่ เก่าทุกคนที่อยู่ในนี้ และพร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกท่าน ทั้งในเรื่องของการให้คำปรึกษา เพราะเนี่ยมันเป็นรูปแบบใหม่
ครับ
ต้องมาคุยกันให้เข้าใจอย่าเพิ่งบอกว่าเขาดีหรือไม่ดีมาคุยกันก่อน
ถูกต้อง
ไม่ว่าคุณจะคลางแคลงใจในเรื่องอะไรในเรื่อง Product เอ้ยไม่ใช่แบรนด์ใหญ่แต่มาคุยที่นี่เขาประกอบเองด้วย มี partner ที่แข็งแรงจากประเทศจีนด้วย ไม่ทิ้งลูกค้านะ
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้ง
ไม่ตีหัวเข้าบ้านนี่คือคำสัญญาของผู้บริหารที่นี่ครับ และนี่คือ NEX Point ที่บอกว่าอยากจะขอขึ้นเป็นผู้นำของรถไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ครับ มีปัญหาคุยกับทางที่ปรึกษาการขายของ NEX Point และทีมบริหารของ NEX Point ได้ตลอดเวลานะ รถใหญ่เริ่มตั้งแต่หัวลาก
ครับ
นะครับโอ้โหไซส์ big ๆทั้งนั้น
ครับ
รถบัสมีให้
รถบัสมีให้นะครับ6ล้อ15ตันเราก็มี10 ล้อเราก็มี
เห็นนะ เนี่ยแหละคือถ้าคุณเป็นธุรกิจโลจิสติกธุรกิจเชิงพาณิชย์ในแบบนี้มาคุยกันนะเผื่อว่าจะมี
นะครับ
product ไหนเหมาะกับคุณ product ไหนมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้ง fleet หรอก
ใช่
ถ้าคุณใช้รถดีเซลอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร เพียงแต่เสริมเพิ่มเติมและเรียนรู้กับเทคโนโลยีนี้
ครับ
คุณจะได้รู้ว่าโลกใบนี้มีอะไรที่น่าสนใจมาก ๆ และ NEX Point เป็นหนึ่งในที่ปรึกษาที่น่าสนใจและเป็นหนึ่งใน Product ที่น่าสนใจทั้งในวันนี้และในอนาคตครับ วันนี้ขอบคุณพี่หมีมาก ๆ นะครับ
ได้เลยครับยินดีครับพี่เต้ยครับ
โอ้สละเวลาให้กับ autolifethailand.tv ของเรานะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมครับ เดี๋ยวผมจะไปลองขับ เจ้าตัวนี้ที่อยู่ข้างๆ ผมคันนี้บอกกับพี่หมีไว้แล้วว่า ขออนุญาตลองขับแต่ใส่ full load ให้ผมนะ
ได้เลย
จะเอาของไปบริจาคให้กับพวกสัตว์อนาถาต่างๆ ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราและให้กับทาง NEX Point ด้วยครับ เดี๋ยวไปเจอกันบูธต่อไปครับผม สวัสดีครับ